ปล่งประกายความแข็งแรง 200F 65 เครื่องยนต์เบนซินที่ทนทานและมีประสิทธิภาพสูง สวัสดีครับ แนะนำเครื่องยนต์เบนซินไว้ใช้งานที่บ้านนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน VALU WX200F 6.5 HP มีคุณสมบัติเด่นดังต่อไปนี้ครับ คุณภาพและความทนทาน เครื่องยนต์ VALU WX200F มีคุณภาพแข็งแรงและทนทาน ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมต่างๆ ราคาเหมาะสม ราคาที่เป็นมิตรทำให้เป็นเลือกที่ดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการคุณภาพและมูลค่า ประสิทธิภาพที่น่าพอใจ กำลังเครื่องยนต์ 6 5 และแรงบิด 13.2 Nt m ที่ 2,500 ต่อวินาที ช่วยให้มีประสิทธิภาพในการทำงาน ข้อมูลเทคนิค ชนิดเครื่องยนต์ วาล์วเหนือลูกสูบ สูบเดี่ยว 4 จังหวะ ความจุกระบอกสูบ 196 cc ระบบสตาร์ทสตาร์ทมือ ความจุน้ำมันเครื่อง 3.6 ลิตร ความจุถังน้ำมัน 0.6 ลิตร อัตราส่วนกำลังอัด 8.5 ต่อ 1 ขนาดกว้าง 390 ยาว 330 สูง 50 มิลลิเมตร มีน้ำหนัก 15 กิโลกรัม การใช้งานนะครับ เครื่องยนต์ VALU WX200F เหมาะสำหรับใช้งานในหลากหลายสภาพแวดล้อม เช่นการใช้ในเครื่องมือช่างในฟาร์ม หรือในการทำงานก่อสร้าง ด้วยประสิทธิภาพและความทนทานที่มีอยู่ในราคาที่เหมาะสม สนใจกดสั่งซื้อสินค้า กดตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณครับ